รู้ดวงชะตานี้พลิกชีวิตบนออนไลน์ค่ะ คุณต้องรู้ 5 นิสัยของคนที่จะสร้างความสำเร็จบนออนไลน์ นิสัยแรกเลยก็คือ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าฝันใหญ่ค่ะ เหตุผลเลยนะที่คนไม่ประสบความสำเร็จออนไลน์เพราะตั้งเป้าเอาแค่เดือนละหมื่นพอเดือนละหมื่นปุ๊บกลับไปทำงานประจำไม่เอาแล้วจ้ะแต่ถ้าตั้งเป้าเอาเดือนละแสนเดือนละล้าน คุณจะรู้ว่าโลกออนไลน์เป็นไปได้ เมื่อคุณฝันใหญ่คุณจะทำมันสำเร็จค่ะ ข้อที่2ค่ะ เป็นคนทอทอทอทำทันที ถ้าคุณลงมือทำคุณจะมีพลัง แต่ถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่ง พลังคุณจะหายไป และความกลัวคุณจะใหญ่ขึ้นค่ะ นิสัยที่ 3 ค่ะ เลิกคิดลบ เลิกบ่น เลิกโทษคนอื่น โทษป้าข้างบ้าน โทษเศรษฐกิจกลับมาค่ะ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เริ่มจากการที่คิดบวกก่อนเลย คิดให้ตัวเองมีความสุข คิดว่ามันเป็นไปได้ค่ะ คิดว่าฉันทำได้ คิดว่าฉันดีพอ คิดว่าฉันคู่ควร เปลี่ยนความคิดก่อนเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าความสำเร็จเป็นของคนที่คิดได้คิดเป็นค่ะ นิสัยที่ 4 คือเป็นคนกล้าแสดงออก หมดยุคแล้วค่ะที่จะขายของอยู่หลังกล้องค่ะ แต่เป็นยุคที่คุณต้องพูดผ่านหน้ากล้อง เมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนกล้าแสดงออกแปลว่าคุณกล้ารับเงินล้านกล้ารวยค่ะ ดังนั้นนะคะ เอาตัวเองออกมาพูดคลิป ออกมาทำไลฟ์สด คุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่ที่ปังมากๆ คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอิทธิพลบนโลกออนไลน์ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ ไม่กลัวกับปัญหา ไม่กลัวกับอุปสรรค คนสำเร็จเขาจะมองปัญหาเป็นเรื่องเล็กค่ะ แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะมองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่จำไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราใจใหญ่ปัญหาเล็ก แต่เมื่อไหร่ที่เราใจเล็กปัญหาจะใหญ่ ถ้าวันนี้คุณอยากได้ความสำเร็จปัญหาคือเพื่อนสนิทของคุณค่ะ ยิ่งคุณเจอปัญหายิ่งเติบโต ปัญหาเท่ากับเติบโต ปัญหาเท่ากับเงินล้าน ปัญหาเท่ากับรายได้ ไม่ต้องกลัวปัญหาแต่ก้าวข้ามผ่านปัญหาไปด้วยกัน ถ้าคุณฟังคลิปนี้นะคะ คุณไม่เคยเดินคนเดียวบนโลกออนไลน์ ครูซ่าจะขอเป็นเพื่อนคู่คิด และเป็นเพื่อนคู่ใจให้กับทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนคอมเมนต์มา กดใจกดแชร์ ใครแชร์ถือว่าเป็นเพื่อนรักครูซ่านะคะทุกคน